สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนนะครับ นะวันนี้จะเป็นแบบฝึกหัด ชุดที่ สองจุดสาม นะครับ นะแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการลบจำนวนนับนะครับ มาดูโจทย์นะโจทย์ให้เรา หาผลลบนะลูกอ่ะมาดูที่ข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งนะครับการหาผลลบนะลูก นะบางข้ออาจจะมีการยืมใช่ไหมครับ นะ หลักการเหมือนกันบวกเลยนะครับ พิจารณาจากหลักหน่วย นะ ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะดูที่หลักหน่วยก่อนนะครับ หนึ่งลบศูนย์นะลูกนี่ หนึ่งลบศูนย์ได้หนึ่งใช่ไหมครับใส่หนึ่ง หลักต่อไปสี่ลบสอง ได้สองนะครับ ต่อไปห้าลบหนึ่งเหลือ สี่นะลูก หลักต่อไป สองลบสอง เหลือศูนย์ ต่อไปแปดลบห้าเหลือสาม หกลบสองเหลือสี่นะครับ ข้อนี้ไม่มีการยืมนะลูกนับสามตำแหน่งนะครับหนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำครับ ข้อสองนะครับเก้าลบห้าเหลือสี่นะครับ หกลบสี่เหลือสอง สามลบหนึ่งเหลือสอง แปดลบสอง ได้หกใส่หกนะครับ สามลบศูนย์ได้สาม สี่ลบหนึ่ง ได้สาม และหนึ่งนะครับดึงลงมานะลูกนับสามตำแหน่งหนึ่ง สอง สามใส่ลูกน้ำ อืม หนึ่ง สอง สามใส่ลูกน้ำนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับหลักแรกสองลบหกไม่ได้ใช่ไหมนะไปยืมนะครับไปยืมศูนย์มาศูนย์ก็ไม่มีให้ยืมใช่ไหมครับไปยืมหนึ่งนะครับจากหนึ่งเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ จากศูนย์กลายเป็นเก้า จากสองกลายเป็นสิบสอง นะครับอ้าวทีนี้ลบกันนะครับ สิบสองลบหกนะลูกเหลือหกนะครับ เก้าลบศูนย์ ได้เก้า ศูนย์ลบแปดไม่ได้นะครับ ไปยืมเก้ามาจากเก้าเหลือแปด จากศูนย์กลายเป็นสิบนะครับ ลบกัน สิบลบแปด เหลือสอง แปดลบหก เหลือสอง สองลบหนึ่ง เหลือหนึ่งนะครับ หกลบแปดไม่ได้นะครับ ไปยืมสามมา จากสามก็เหลือสอง จากหกกลายเป็นสิบหกนะครับ สิบหกลบแปด เหลือแปดนะลูก สองลบหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับ ใส่หนึ่งลงไปนะ นับสามตำแหน่ง ใส่ลูกน้ำนะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับ สามลบเจ็ดไม่ได้นะครับ ไปยืมนะ ไปยืมห้ามานะครับ จากห้าเหลือสี่ จากสามกลายเป็นสิบสามนะครับ สิบสามลบเจ็ดเหลือหกนะครับ ใส่หก สี่ลบสองเหลือสองนะลูก ศูนย์ลบสี่ไม่ได้นะครับ ไปยืมห้ามา จากห้าเหลือสี่ จากศูนย์กลายเป็นสิบนะครับ สิบลบสี่เหลือหกนะครับ สี่ลบหนึ่งเหลือสามนะลูก ต่อไป เจ็ดลบเจ็ด เหลือศูนย์ใช่ไหมนะครับ หลักต่อไป สองลบหกไม่ได้นะครับ ไปยืมแปดมา จากแปดเหลือเจ็ดนะครับ จากสองกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบหกเหลือหกนะครับ ต่อไป เจ็ดลบเก้าไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไปยืมห้ามา จากห้าก็เหลือสี่นะครับ จากเจ็ดกลายเป็นสิบเจ็ดนะครับ อ้าว สิบเจ็ดลบเก้าเหลือแปดใช่ไหมนะครับ สี่ไม่มีตัวลบดึงลงมานะครับ นะ นับสามตำแหน่งเราจึงใส่ลูกน้ำเข้าไปนะครับ อ่า ใส่พร้อมกันไปเลย ห้ามลืมนะต่อไปข้อห้านะครับ อ่ะ เริ่มจากหลักหน่วยนะครับ ทางขวามือสุด หนึ่งลบสามไม่ได้ใช่ไหม ยืมนะครับ จากสองเหลือหนึ่ง จากหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ดนะลูก สิบเอ็ดลบสามได้แปดใช่ไหมครับ นะ ใส่แปดให้ตรงนะครับ ต่อไป หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ใส่ศูนย์นะลูก ต่อไปนะครับ เก้าลบห้าเหลือสี่นะครับ แปดลบเก้าได้ไหม แปดลบเก้าไม่ได้นะครับ ไปยืมเจ็ดมานะลูก จากเจ็ดเหลือหกนะครับ จากแปดกลายเป็นสิบแปดนะ สิบแปดลบเก้าเหลือเก้านะครับ หกลบสี่เหลือสอง ใส่สองให้ตรง สองลบเจ็ดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไปยืมห้ามาจากห้าเหลือสี่ จากสองกลายเป็นสิบสองนะครับ สิบสองลบเจ็ดเหลือห้า ใส่ห้าลงไป สี่ลบสองเหลือสองนะครับ สามไม่มีตัวลบดึงลงมานะครับ ต่อไปข้อหกนะครับ อ่า ลบเลยนะครับ สองลบสองเหลือศูนย์ ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้นะครับ ไปยืมเก้ามานะ จากเก้าเหลือแปด จากศูนย์กลายเป็นสิบนะครับ สิบลบเจ็ดเหลือสาม ใส่สาม แปดลบสี่เหลือสี่นะครับ สามลบแปดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไปยืมเจ็ดมา จากเจ็ดก็เหลือหก จากสามกลายเป็นสิบสามนะครับ สิบสามลบแปดเหลือห้านะครับ หกลบสองได้สี่ใส่สี่นะครับ สี่ลบหกไม่ได้นะ ลูกไปยืมแปดมานะครับ จากแปดก็เหลือเจ็ด จากสี่กลายเป็นสิบสี่นะครับ สิบสี่ลบหกเหลือแปด เจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์ สามลบศูนย์ได้สามนะครับ สุดท้ายห้าลบหนึ่งนะครับ เหลือสี่นะครับ นะ ดูหลักให้ตรงนะครับ นับสามตำแหน่งใส่ลูกน้ำครับ อืม เรียบร้อยนะครับ ในข้อที่หนึ่งใหญ่นะ มีหกข้อย่อยนะครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะ รบกวนตรวจคำตอบให้ตรงนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ โจทย์ให้เราแสดงวิธีหาผลลบนะครับ เพราะฉะนั้นหาผลลบในแนวตั้งนะลูก ข้อแม้ของเราก็คือต้องตั้งหลักให้ตรงกันใช่ไหมครับ อ่า ข้อหนึ่งเริ่มเลย วิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดงนะครับ อ่า ตั้งหลักลงไปนะ ตั้งหลักให้ตรง หกแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับ ลบด้วย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่ นะครับ ขีดเส้นใต้สีแดงขั้นไว้หนึ่งเส้นนะครับ หลักแรกนะลูก ห้าลบสี่ เหลือหนึ่ง ใส่หนึ่งนะครับ ต่อไป หนึ่งลบศูนย์ ได้หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เจ็ดลบสาม เหลือสี่ ใส่สี่ แปดลบเจ็ด เหลือหนึ่งนะครับ ใส่หนึ่ง สามลบสอง เหลือหนึ่ง และหกนะครับ ดึงลงมา ขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดงนะครับ เขียนสรุปตอบดังนั้นนะครับ ดังนั้น หกแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับ ลบ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่ เท่ากับ หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ อ่าเรียบร้อยในข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับอ่าลอกโจทย์ลงไปนะลูก สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ลบด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าลบกันเลยนะลูก หลักแรกนะครับ สามลบหนึ่งได้สองนะลูกใส่สองลงไปนะครับให้ตรง ต่อไป แปดลบสอง เหลือหกนะครับ ใส่หก เก้าลบแปด เหลือหนึ่งนะครับ ใส่หนึ่ง เติมลูกน้ำ เจ็ดลบห้า เหลือสอง ใส่สองนะครับ ต่อไป หกลบสอง ได้สี่ สุดท้าย สองลบหนึ่ง เหลือหนึ่งนะครับ เพราะนั้นตอบ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดงนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ลอกโจทย์ลงไปนะครับ แปดแสนสามหมื่นสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ลบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะลูก ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นสีแดง ลบเลยนะครับ หนึ่งลบสองไม่ได้นะครับ ไปยืมนะลูก ไปยืมสี่มานะครับ นะ จากสี่ก็เหลือสามใช่ไหม จากหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด นะครับ ลบเลย สิบเอ็ด ลบสอง เหลือเก้า ใส่เก้านะครับ สามลบหกได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นยืมอีกรอบนึงนะครับ ยืมสองมาจากสองเหลือหนึ่งนะลูก จากสามกลายเป็นสิบสามนะครับ อ่า ลบอีกรอบนึง สิบสาม ลบหก เหลือเจ็ด ใส่เจ็ดให้ตรงหลักนะครับ หนึ่งลบสี่ ไม่ได้นะครับ ไปยืมศูนย์ ศูนย์ก็ไม่มีให้ยืมนะครับ ไปยืมสามอีกรอบนึง จากสามก็เหลือสอง จากศูนย์กลายเป็นเก้า จากหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด ลบสี่ เหลือเจ็ด ใส่เจ็ดนะครับ เติมลูกน้ำ เก้า ลบสาม เหลือหก ใส่หกนะครับ สองลบเก้าไม่ได้นะครับ ไปยืมแปดมา จากแปดก็เหลือเจ็ด จากสองกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบเก้าเหลือสามนะครับ ใส่สาม เจ็ดลบหนึ่งเหลือหกใส่หกนะครับ เพราะนั้นเราได้คำตอบก็คือ หกแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เขียนนะครับ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะครับ แล้วก็ไปเขียนดังนั้นนะครับ นะ ดังนั้น แปดแสนสามหมื่นสองร้อยสี่สิบเอ็ด ลบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ เท่ากับ หกแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ อ่ะ เขียนตอบเลขไทยนะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับ ลอกโจทย์ลงไป ห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบห้า ลบ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ อ่ะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะครับ ลบเลยนะลูก หลักหน่วยมา ห้าลบหนึ่ง เหลือสี่ใส่สี่นะครับ หกลบเจ็ดไม่ได้นะครับ ไปยืมเก้ามาจากเก้าก็เหลือแปดใช่ไหม จากหกกลายเป็นสิบหกนะครับ สิบหกลบเจ็ด เหลือเก้าใส่เก้านะลูก แปดลบสองเหลือหกนะครับ เติมลูกน้ำ สองลบแปดไม่ได้นะครับ ไปยืมหกมาจากหกก็เหลือห้า จากสองกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบแปด เหลือสี่ใส่สี่ นะครับ ต่อไป ห้าลบสี่เหลือหนึ่งนะครับ เจ็ดลบเก้าไม่ได้ ไปยืมห้ามานะครับ จากห้าก็เหลือสี่ จากเจ็ดกลายเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบเก้าเหลือแปด ใส่แปดนะครับ เติมลูกน้ำ สี่ ดึงลงมานะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดง ดังนั้น ห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบห้า ลบ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เท่ากับ สี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน หกร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ อ่า เขียนตอบเป็นเลขไทยเลยครับ ต่อไปข้อห้านะครับ ลอกโจทย์ลงไปนะ หกสิบเจ็ดล้าน แปดแสน สองพันหกร้อยสิบเจ็ด ลบด้วยนะครับ ยี่สิบเจ็ดล้าน ห้าแสน สามหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสาม นะครับ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นสีแดง หลักแรกเลยนะครับ เจ็ดลบสาม ได้สี่ ใส่สี่ให้ตรง หนึ่งลบสองไม่ได้นะครับ ไปยืมหกมา จากหกก็เหลือห้า หนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสองเหลือเก้า ห้าลบหกไม่ได้นะครับ ไปยืมสองมานะลูก จากสองเหลือหนึ่ง จากห้ากลายเป็นสิบห้า สิบห้าลบหก นะครับ สิบห้าลบหกก็เหลือเก้าใช่ไหม เราก็ใส่เก้าให้ตรงหลักนะครับ เติมลูกน้ำ หนึ่งลบหกไม่ได้เช่นกันนะครับ ไปยืมศูนย์ ศูนย์ก็ไม่มีให้ยืม ไปยืมแปดต่อนะครับ จากแปดเหลือเจ็ด จากศูนย์กลายเป็นเก้า หนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด นะลูก สิบเอ็ดลบหก เหลือห้า ใส่ห้านะครับ เก้าลบสาม เหลือหก ใส่หก เจ็ดลบห้า เหลือสอง ใส่สอง เติมลูกน้ำนะครับ เจ็ดลบเจ็ด ได้ศูนย์ หกลบสอง เหลือสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ สี่สิบล้าน สองแสน หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดงครับ ดังนั้น หกสิบเจ็ดล้าน แปดแสน สองพันหกร้อยสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบเจ็ดล้าน ห้าแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ สี่สิบล้าน สองแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ ต่อไปข้อหกนะครับ เขียนโจทย์เข้าไปนะ สามร้อยยี่สิบสี่ล้านนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะ ลบด้วย สองร้อยสิบสามล้าน แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเก้านะครับ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นสีแดง เริ่มเลยนะครับ หลักแรกหลักหน่วยนะลูก สองลบเก้าไม่ได้นะครับ ไปยืมสามมา จากสามเหลือสอง จากสองกลายเป็นสิบสองนะครับ สิบสองลบเก้าได้สามนะครับ ใส่สาม สองลบหกไม่ได้นะครับ ไปยืมสี่มา จากสี่ก็เหลือสาม จากสองกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบหกเหลือหก ใส่หกให้ตรงหลัก สามลบสามได้ศูนย์นะครับ ใส่ลูกน้ำ เก้าลบเจ็ดเหลือสองนะครับ ลบเก้าไม่ได้นะครับ ไปยืมแปดมานะลูก จากแปดก็เหลือเจ็ด จากห้ากลายเป็นสิบห้านะครับ สิบห้าลบเก้าเหลือหก ใส่หกนะลูก ต่อไปเจ็ดลบแปดไม่ได้นะครับ ไปยืมสี่มา จากสี่ก็เหลือสาม จากเจ็ดกลายเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบแปดเหลือเก้านะครับ ใส่เก้านะลูก ใส่ลูกน้ำนะครับ สามลบสามเหลือศูนย์ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง และสามลบสองเหลือหนึ่งนะครับ อ้าว เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ หนึ่งร้อยสิบล้านนะครับ เก้าแสนหกหมื่นสองพันหกสิบสาม นะครับ อ่า ขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดง ดังนั้น สามร้อยยี่สิบสี่ล้าน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ลบ สองร้อยสิบสามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเก้านะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบล้าน นะลูก เก้าแสนหกหมื่นสองพันหกสิบสาม นะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ แบบฝึกหัด ชุดที่ สองจุดสาม นะครับ มีทั้งหมด สอง หน้านะก็คือหน้า ยี่สิบสี่ และหน้า ยี่สิบห้า นะครับ ครั้งต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดในชุดที่ สองจุดสี่ นะลูก นะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามครูอามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ครูอามก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ